นี่
ศีลห้าข้อ
หลวงพ่อเทียมที่วังกะโรนะครับแล้วก็พอทายก
เรียกว่าอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นมนุษยธรรม ความเป็นมนุษย์ขั้นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์เนี่ย
อ่าทายกเงินทายก สนัน
ไม่ว่าจะทางโลกทางธรรมก็เหมือนกันทางโลกที่เขาอาศัยบัญญัติบัญญัติข้อ
อ่าโยมทายกเรศ ชาววัดหนองไฟและชาววัดต่างๆก็มาร่วมทำบุญตักบาตรงานพระเข้าอยู่ปริวาสกรรม
กฎหมายต่างๆเขาก็บัญญัติคือเรื่องห้าข้อนี่แหละ
ที่วัดมะค่าตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
นอกจากเป็นฆ่าก็มีความ ไปลักขโมยก็มีความผิดเนี่ยต้องติดคุกติดตารางไป
อันนี้ก็มีพ่อขาวแม่ขาวบาสกบาสิกาวันนี้อุบาสกบาสิกาเท่าไรจ้ะปีนี้
แม้ แต่เรื่อง
ยี่สิบสี่สิบ
ผิดลูกผิดเมียเนี่ย
ฮะ
การมีชู้สาวเนี่ยก็สามารถฟ้องร้องขึ้นคดีก็
ประมาณสี่สิบ ส่วนพระมาอยู่ปริวาสกรรมก็
มีเรื่องราวกันได้ หลายคู่หลายเรื่องราว
สี่สิบหกรูปอาจารย์กรรมยี่สิบรูปอันนี้ก็ทำ
ทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยได้ขึ้นโรงขึ้นศาลก็ต้องแบกชดใช้ค่าเสียหายอะไรกันต่างๆนี่ก็มี
บันทึกวิดีโอบันทึกวิดีโอ อ่าก็มี
ในเรื่องของพูดเท็จ
หลวงพ่อครูบาอาจารย์ได้มาร่วม
ก็เป็นกฎหมายเหมือนกัน
ปฏิบัติธรรมด้วยวันนี้พ่อถนอมก็มาด้วยพ่อถนอมนี่สู้หลายหลายป่าหลายป่าแล้วพ่อถนอมเราเนี่ย
แต่ทุกวันนี้การหลอกลวง ไม่ว่าจะหลอกลวงในรูปแบบต่างๆเนาะ มาทางช่องทางง่ายๆมือถือของเรา
ครับครับอ่านะครับผมครับผม
นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
บรรยากาศกำลังดีเลยครับหลวงพ่อหลวงพี่ครับ
ที่ผิดกฎหมายเหมือนกัน และสุดท้าย ก็คือ
อากาศก็เย็นสบาย
การเสียสติจากการเป็นเสพของมึนเมาอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านกล่าวไว้เนี่ย
ฝนตกบ้างไหมนี่ ฝนตกบ้างไหม บ้านนี่ตกไหมวันนี่ โอ้ตกวันหนึ่งเนาะอ่าครับครับผม
เออเสียสุขภาพเนี่ยไป
สาธุครับวันนี้ครับผมโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ
ไปกินเหล้าเมาสุรา ทะเลาะวิวาทเบาะแว้งกัน ต่างๆเนี่ย ก็ถือว่า
ครับ
ถ้าเกิดขาดศีลข้อไหนข้อหนึ่งไปเนี่ยก็คือว่าความเป็นมนุษย์ของเราได้ถดถอยลงไปแต่ละแต่ละขณะแต่ละขณะแล้วเพราะฉะนั้นเอ่อให้เรามีศีลเนี่ยศีลนี่เป็นเครื่องกั้นเนาะเป็นเหมือนกำแพงเหมือนเป็นรั้วล้อมขอบชิดเนี่ย
วัดมะค่านี่วัดมะค่านี่วัดมะค่านี่ก็จะมี เนื้อที่ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบไร่ อันนี้ก็เป็นศาลาศาลา นี่เป็นศาลา
ไม่ให้เราทำความผิดเราก็ ให้พึงระวังสังวรไว้ตรวจตาดูแลรั้วของเราอย่าก้าวข้ามรั้วของเราไปเสีย
ครับผม
อันนี้ให้เรา พึงสังวรสำรวมสำรวจตรวจตาเมื่อมีศีลแล้วก็ต้องมีธรรม
สาธุครับ
มีธรรมมีอะไรคือหนึ่งให้มีเมตตามุทิตาจิตเนาะ
ด้วยนะครับ
สองก็เลี้ยงชีวิตให้มันถูกหลัก สามให้มีความมีความรักก็ให้สำรวม สี่มีวาจาก็ไม่หละหลวมแล้วก็ห้ามีสติปัญญาในการอยู่การกิน
อันนี้ก็มี สาธุค่ะแม่ปฏิกาทั้งอาจ้าจ้าจ้า
ห้าข้อห้าประการ
โมทนาบุญเด้อจ้า
มีศีลมีศีลห้าข้อแล้วเราก็ต้องมีธรรมห้าข้อเหมือนกัน
ครับครับผมครับครับ
การมาทำบุญนี่แหละมันจะได้เป็นบุญ เราอาศัยแค่ทานทานก็แค่เป็นการเสียสละ
แม่แดงจะไปไหนต่ออีกแม่แดง
เสียสละเสียสละข้าวของ
วัดหลวงตาสุ่ม
ฮะ
สิ่งของเนี่ย
วัดหลวงตาสุ่ม
มันแค่เป็นเบื้องต้นเป็นแค่
หนองบัวทุ่ง
ไม่
หนองตงตะสุมนี่
ส่วนหนึ่ง แต่ว่าเสียสละที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้น
อ๋อหลวงตาสุมมันน้องว่าน้องว่าหลวงตาสุมน้องว่านะครับ
เราต้องเสียสละสิ่งที่ความเป็นยึดมั่นถือมั่นของความเป็นตัวตนของเราเนี่ยเราต้องเสียสละออกให้มันได้
หลวงตาสุมน้องว่าอันนี้ก็มีนะพอทายกเลิศด้วย
แต่การจะไปถึงขั้นนั้นนั้นได้เนี่ยอย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าอย่างไง
อ่าสาธุโมทนาบุญด้วยครับพระปุณด้วยครับ
ต้องมีศีลเป็นพื้นฐาน ถ้าเกิดเราไม่มาพิจารณาหรือไม่ได้ครองสติรอบคอบนะตรวจตามีศีลห้าทำห้าแล้ว
สาธุครับ อันนี้แม่ศรีนาคเต็งกลาง
มันก็จะไม่สามารถ
อยู่นั้นด้วยด้วย
ทำคุณงามความดี
โยมแม่ยวนฝอยโจหอแม่เทียมถ้ำกลาง
ไปได้ ไม่ว่าจะเป็น บรรพชิตก็ดีฆราวาสก็
แม่ถุงมหายน
ต้องอาศัยศีลเนาะ สีเลนะสุคติยันติเนาะ
อ้าว วันนี้ทางหลังนะ
ศีล
<laughs> แม่ต้องม้วนกลางนอกด้วย
วิสุทธิ เนาะสีเลนะโภคสัมปทาศีลสมาธิ
เป็นลำไยถุน อ่า
ครับ
ลำไยถุนนอก
สีเลสีเลนะสุคติยันติ ศีลนำพาทุกทิศทางคือความดับเย็นเนี่ย
วันนี้โยม โยมทายกอภิชัยเป็นภาคสกุลโยม
ความสุขเย็นที่เกิดขึ้นได้ก็อาศัยการรักษาศีลนี่แหละ
สมส่วนเป็นภาคสกุลหลานน้อยชื่ออะไรครับนี่
เพราะฉะนั้นแล้วการมาทำบุญก็ถือว่า
ฮะ ครับอะไรครับอ่าวันนี้มาร่วมทำบุญตักบาตรฮะ
นี่แหละสิ่งที่จะได้บุญก็คือการได้มาฟังธรรม
ไก่นี่
เราอย่าติดการแค่ถวายทานเพราะว่าทานมันเป็นแค่
ไก่โออาได้มาร่วมทำบุญที่วัดมะ ค่าด้วยตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาด้วยวันนี้ก็เป็นวันที่สามของงาน
ศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งของการ ทำคุณงามความดี
ในสามราตรีแล้วพระก็อยู่ปริวาสกรรมในสามราตร
ของเราเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว การได้มา
ี อ่าก็ถือว่า
ทำบุญในเช้าวันนี้ก็ให้เรา
วันนี้ก็ขอมานัด ขอมานัดแล้ว
รู้จักสั่งสมบุญ
นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะนี่ก็เป็นตู้นะครับ
สั่งสมบุญเอาไว้เยอะๆ นี่ขยาย ขยายอีสานเนาะว่าไว้ อ๋อเป็นคำที่โอ้ฟังแล้วลึกซึ้ง ขั้นสิเที่ยวทางเพิงให้หาหงบังหัวขั้นสิไปทางไก่ใส่ถงให้มีพร้อมขั้นสิไปทางนาให้หาทิ้งบังใหญ่ใส่น้ำไว้ให้เต็มจังค่อยไป
ครับครับผมเนี่ย
ทิ้งบังใหญ่ว่าไว้คือโตเฮ้าวัฏฏะสงสาร นั่นใหญ่เง่าเข้าเยินกองบุญสร้างกุศลแห่หำทางข้างหน้าผัดพุ่นยังกว้างกว่าหลัง ศีลเป็นห่มกั้งขั้นอยู่บังหัวท่านเป็นเสบียงใส่ถุงให้มีพร้อมถึงสิไก่เง่าเยินภาวนาตักน้ำใส่ไก่ปันใดกะก็ยานทิ้งบังใหญ่ได้ดื่มเต็มพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเนาะ ท่าน
โอ้ยงกันมาหลายพร้อมกันเนาะ
พญาอีสานเพราะว่าไว้เป็นคำสละสลวยที่เป็นป่าคำอีสานท่านผูกเอาไว้เนี่ย
เออครับ
ท่านบอกว่าทางข้างหน้าที่มันกว้าง
วันนี้ก็มีโยมมาร่วมทำบุญตักบาตรก็คงจะ
ยาวไกลเนี่ย วัฏฏะสงสารที่มันกว้างเนี่ย
รวมสองร้อย
มันกว้างกว่าข้างหลังไง
มาร้อยสองร้อยขันข้าวด้วยกัน
เรามองข้างหลังย้อนไปเนี่ยว่าผ่านมากี่ปีกี่ปี
สาธุครับผม
แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยเราไม่หาไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่า เราพ้นจากภพนี้ชาตินี้ไปแล้วเราจะไปพบเจออะไรได้อีกเนาะ การสั่งสมบุญไว้
หลานน้อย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 
ทานศีลภาวนา จะเป็นสิ่งที่จะ
ครับผม
คอย พาเราไปสู่
หลานน้อยตักบาตรด้วยค่ะสาธุครับ
ฝั่ง ได้ เพราะฉะนั้นว่า ศีล
อ่าวันนี้ก็บรรยากาศด้านนี้นะครับ
เป็นเหมือนอะไร ร่ม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสอง
ร่ม ที่คอย บังหัวไว้ว่าเป็นสิ่งที่คอยปกป้องกายกายกับวาจาของเราเนี่ยให้ไม่หลุดคุณงามความดีให้ไม่ตกหล่นจากกุศล
อ่าเจอกันอีกแล้ว
คุณงามความดีไป อันนี้คือศีล
เสร็จงานนี้ไปไหนอีก
เรียกว่าศีล
อ่าวัด มันจะมีของวัดวัดหนองว่าเนาะ
ส่วนศีลอย่างเดียวมันก็ไม่เพียงพอก็ต้องอาศัยทานด้วย
เออวัดหนองว่าเพื่อคง ด้วยอ้าวบรรยากาศโดยรอบอันนี้ก็
ทานเป็นเหมือนเสบียงเนาะ
เป็นญาติโยมได้มาร่วมทำบุญนะครับมาทำสาธุครับ
เราทำทานในภพนี้ชาตินี้ไว้ข้างหน้าไปเนี่ยเราก็เป็นผู้